นะครับ MARVEL นะครับมาทุกไซส์นะครับมาเข้าใหม่ หลายร้อยต้นนะครับหลายร้อยต้นนะฮะแล้วก็กำลังจะเข้ามาเยอะนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับตอนนี้เพื่อนๆที่รอด้านหน้ากันนะครับ นะครับตอนนี้มาแล้วนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับแต่ตอนนี้ด้านหน้าเนี่ยอาจจะโหลด ระยะโหลดเนี่ยจะอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโหลดประมาณสองนิ้วเนี่ยก็เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ MARVEL นะครับแกนสิบหกแล้วก็แกนยี่สิบนะครับ
Okay.
เดี๋ยวพาเดินดูเลยนะฮะ นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับร้านค้าช่วงล่างต่างๆอะไรตรงเนี้ยนะครับอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะที่ NRS Shop ของเรานะฮะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็เริ่มตั้งแต่ สามคู่ห้าคู่เจ็ดคู่สิบคู่นะครับก็ราคาแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่อยากจะมีรายได้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีไม่จำกัดระยะทางนะครับความหนึบเนี่ย นะครับสุดยอดมากมันไม่ได้หนึบแบบกระด้างนะครับมันหนึบนุ่มนะฮะ สำหรับ MARVEL นะครับ
Oh no!
นะ ก็ ติดตามมันได้เลยนะครับแล้วก็ ผู้ที่สนใจนะครับอยากเป็นตัวแทนนะครับอยากเริ่มต้นการขายของนะครับ เข้ามาพูดมาคุยกันนะครับสายตรงได้เลยนะครับที่ NRS Shop นะครับหรือไม่ก็จะโทรมาเลยนะครับที่ศูนย์ แปด หก ห้า เจ็ด หก แปด สาม สาม ห้านะครับพี่น้อง NRS นะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
Okay.